โอเค เฮ้ย อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ ไม่เดี๋ยวโฆษณาให้เขาไม่เอา
เพราะเขาไม่ได้จ่าย
เล็งดีๆกดชิป เฮ้ยทำไมอย่างนี้อ่ะเตียงนอนหายด้วยวะ เตียงนอนหาย แล้วจะให้ save ทำไม ถ้าเรานอนอ่ะ แล้วจะเกิดยังไง โอเค เล่นอะไรเนี่ย
อย่าทำอย่างนี้ครับตื่นเต้น
โอเค สวัสดีเซอร์ท่าน วันนี้เล่นแบบ parkour อีกแล้วผมจะไปนะฮะ วันนี้ก็มาเล่นแบบEXPLOSIVE Jump นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ คือท่องตั้งแต่เมื่อวาน โอเคนะฮะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> ก็อันนี้มาเล่นเวอร์ชัน 1.7.5 แล้วก็มีน้องคือยัดแท้ๆมาเล่นด้วยนะฮะ แนะนำตัวหน่อยฮะไป
ครับผมบอสครับผม
นะบอสนะฮะ
น้องของพี่ก๊อฟนะครับ
โอเคบอสน้องญาติแท้ๆเลยนะฮะ ก็คือขอให้เข้าใจว่าเป็นญาติแล้วกันนะฮะ โอเค ก็แล้วขออภัยที่ user ทุกท่านที่หายหน้าหายตาไปนั้น เพราะว่าติดวันเกิดตัวเองน้องบอสก็รู้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ช่วงสอบด้วย
ใช่
ของมหาลัยนะ
นะฮะ ก็เข้าใจนะฮะ โอเค ที่ไม่ลงคลิปวันจันทร์ก็เพราะอย่างนี้นะฮะ โอเค ขอให้เข้าใจตรงกัน โอเค เริ่ม <laughs> ไป เริ่มเลยฮะอันนี้ก็
ครับผม
entrance ก็คือทางเข้านะครับผม ไป มาอ่านกฎหรือ อันนี้ก็อันที่ผมพูดไปก็ welcome to explosive jump นะฮะ คือระเบิดกระโดดหรือกระโดดระเบิดนะฮะ แล้วแต่จะอ่านแบบกับหัวกับหางนะฮะ โอเครู้เรื่อง อันนี้ก็ creative by TAPS นะฮะ คนสร้างโดย TAPS นะฮะ โอเค ชื่อแบบ ชื่อดูแลเท่นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้รูนะฮะ
นั่นแหละสิ ครับผม
รูก็คือ play on peaceful นะฮะ หรือ peaceful นะฮะ แล้วแต่คนจะอ่านเช่นเดียวกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเล่นหมดปลอดภัยนั่นเองนะฮะ กดดูให้ด้วยฮะ โอเค อันนี้ก็ do not break เอ้ย do not break นะฮะ the red block ก็คือห้ามวางบล็อกนะฮะ เอ้ย ห้ามทุบบล็อก ไม่ใช่ ห้ามวางบล็อกอยู่ทางขวาโทษทีนะฮะ อันนี้ก็ดู <laughs> อยู่ดีข้ามขั้นนะฮะ ขออภัย อันนี้ก็ do not place block ก็คือห้ามวางนะฮะ โอเค ไปเลเวล1ฮะก็กฎคือที่
ครับผม
user เห็นคือน้องบอสคือไม่เคยเล่น parkour มาก่อน นานๆทีแบบว่าตั้งแต่รู้จักไปครับเคยเล่นสักครั้งไหมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เลยครับผม
<laughs> ก็ขอให้เข้าใจว่าให้กดspawn point กับน้องบอสแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว add A ให้ได้ง่ายดี
อ่าจัดไป
<laughs> เริ่มฮะ
ครับผม
เลเวล1ฮะ จัดไป เป็นระเบิดแบบไหนวะ <laughs> อยากรู้นะฮะ เฮ้ยได้อยู่นะ เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี โอเค เฮ้ย อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ได้
อืม
เอาใหม่ได้เอาใหม่
ได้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 ตั้งสติแป๊บหนึ่งอืม
save ให้ตรงนั้นนะ ไม่ต้องออกไปอีก
เอ้ยแป๊บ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 
เมื่อกี้เสียงนี้มาทะเลสวนสยามป่ะ
ครับผม
ไม่เดี๋ยวโฆษณาให้เขาไม่เอา
เพราะเขาไม่ได้จ่าย
โอเคมาเริ่มแล้วเริ่ม <laughs> ไอ้คำพูดนี้เสียงคุ้นๆกับ caster บางท่านนะฮะไม่ใช่เด็กยูทูบเบอร์ บางท่านนะฮะ caster ไม่เกี่ยวต้องยูทูบเบอร์นะฮะ นะ กด shift ด้วยตรงเนี้ย <laughs> กด shift ด้วย เล็งดีๆกด shift เฮ้ยทำไมอย่างนี้อ่ะทำไมอย่างนี้
แหมเกือบจะถึงอยู่แล้ว
เกลียด อันนี้ถือว่าถึงแล้วกันนะฮะก็ถือว่าถึงแล้วเพราะว่ากดนี้
อ้าวเอางั้นเลยเหรอครับ
เตรียมตัว run นะฮะไปทางขวา run แล้วเสียงระเบิด <laughs> โอเค เสียงขอไปดูหน่อย โอ้โหบอสเตียงนอนหายด้วยวะ <laughs> เตียงนอนหายแล้วจะให้เสียทำไมถ้าเรานอนอะแล้วจะเกิดยังไง <laughs> นะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรนะฮะ ไม่คุยเลย <laughs> บอสไม่พูดเลย <laughs> ต้องบอสเราไม่พูดเลยนะฮะโอเค เงียบกริบ โอ้ my god นะฮะช่วงนี้น่าจะแบบ โอเค เงียบเดี๋ยวจะเงียบสิ จะบอกไหมหูฟังพังพิมพ์ได้นะพิมพ์ในไหมครับได้นะเนี่ย <laughs> อย่าลืมพิมพ์ในไหมครับได้นะจริงจังหรือเปล่าเนี่ย จริงจังเกินเลยไปเลย
โลโลโล
โอเคเมื่อกี้เป็นไร
ก็น่าจะเป็นไมค์ช็อตนะเพราะมันกดแล้วนะแต่เสียงไม่ออก
ไม่ชัด อ้าว <laughs> สักงั้น นะฮะโอเคมาเริ่มสองครับผม
เฮ้ยเอาใหม่ครับขอโทษ
เฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะตรงนี้ <laughs> จำจะเขียนตัวใหญ่ทำจำ
มันก็ง่ายนะ
<laughs> ต้องอ่านอย่างนี้ใช่ไหม
กระแทกเสียงกระแทกเสียงเอ็กเซน
ตัวใหญ่ต้องมีกระแทกเสียงนิดนึงนะฮะ มา อ๋อ โอเค เล่นอะไรเนี่ย
อย่าทำงี้ครับตื่นเต้น
<laughs> โอเคมา ฮะ อาจารย์เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทีพีไหม ทีพีไหม ผ่านแล้วแหละ ถืออย่างนี้จน ผ่านเนอะฟลึบ ไปจำนะฮะจำนะเรียบตัวลิเบิร์ดด้วยนะ ตุ่ม เสียง โอ้ มา <laughs> อันนี้ก็ด่าน3นะฮะอันนี้ก็ <coughs> Welcome to the bedrock นะผมอันนี้ก็ set to night time แล้วก็ set night time ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่า <laughs> จะพิมพ์อะไรนะบอส ขอบคุณ
ครับผม
<laughs> ที่เงียบๆนี่คือ checkpoint ให้ใช่ไหม
อ่ะรอครับ
โอเคอันนี้ก็มา จัดไปอันนี้ก็ ไดโนนะครับผมไดโนแทโนก็ได้ อ่านยังไงได้แทโนหรือไดโนก็ได้นะ
แดโนครับแดโน
ไดโนไดแนว <laughs> ไม่ใช่ละไดโนก็ turning back นะผมก็คือแบบว่าไม่มีการหันหลังกลับนะฮะอันนี้ก็ฮ่าฮ่าภาษาอังกฤษนะฮะก็เหมือนภาษาไทยที่แบบพิมพ์ว่าฮ่าฮ่าฮ่านั่นเองนะฮะ <laughs> ไป
ครับผมไปก่อนเลย
น้ำ อะไรไป
อ่ะ ผมนำก็ได้แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยวู้ฮู้ เฮ้ยอ้าว <laughs> อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ จะอย่าทำอย่างนี้สิ user เอ้ยไม่ใช่ user น้องบอล <laughs> อยู่ดีบ้วยไปหา user เลย อันนี้เนี่ยอันนี้ก็อโมแทนนะผมอาแทนหรือเทก็ได้นะฮะก็เกือบถึงนั่นเองนะฮะโอเคจะดื้อเลยนะ
ไม่นะ
ตัวนี้ยากใช่ไหม ด่านสองนี่ง่ายสุดใช่ไหมสำหรับน้องบอสเนี่ย
ใช่
น้องเมื่อกี้ก็บันไดถ้าขึ้นก็คือผ่านนะฮะน้องบอสอะ ไม่ได้เอ้าคิวสิจะพิมพ์มา5ซ้ำทำไม โอเค
เออ
โอ้โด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 เฮ้ยเฮ้ยลืม ดูแลยากขึ้นเลยนะดูแลยากขึ้นมาทันทีไอ้ขอสปาก่อน
ผ่านไปได้รอบเดียว
<laughs> เกือบถึงตรงนู้นน่ะ นะฮะ โอเค เอ้าเน็ตเกมเน็ตไม่ดีใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ก็
คือเป็นตั้งแต่เขาก่อนแล้วแหละแบบว่าตอนที่ผมลองให้น้องวัด
ตั้งแต่ ใช่ไหม
ไอ้นี่อย่าเป็นละอย่าเป็นละอย่าล้ามอย่าล้าม
เข้า YouTube ไม่ได้ ลาเล่น
อย่าไม่ต้องละเล่นเดี๋ยวตัดให้ <laughs> no เอา spawn เฮ้ยเฮ้ยบอสไม่ทันแล้ว oh no เอาแล้วเอาแล้วนั่นแหละ ความซวยมาเยือน
อ้าว
<laughs> โทษ เมื่อกี้
มาแล้ว
user เห็นใช่ไหมผมไป set spawn point ข้างล่างเขาไป เอาแล้วไง โอเค ต้องรีบรีบเล่นเลยตรงเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมตายนะฮะตายคือแบบ spawn point ไป spawn point ข้างล่างนะฮะ โอเค โอเค รีบให้ผ่านเลยฮะเพราะว่าทีนี่คือจบทุกอย่าง <laughs> นะฮะเฮ้ย
ครับผม
โอ้
ได้แล้ว
สุดยอด นี่เลยอ้าวบอสโทษ มาใหม่มาใหม่
เลเวล4นะครับ
ฟาวเอสเอด้วยอ่ะ
เอางั้นเลยละสัก
<laughs> นี่แหละ อันนี้อ่านว่า find the page to the
exit
exit ก็คืออะไรหาทางออก นะฮะก็กระโดดไปเลย
ครับผม
ผ่าน โอเคทางออกฮะ ผ่าน <laughs> เหยียบมั่วเลยมันไล่ เอา
อ้าว
เอาอ๋อเอาเอา เดี๋ยวอ๋อ
รู้ทางละ
<laughs> ง่ายเนอะ
เดินตามผู้ใหญ่ครับผม
นี่นเนี่ย set the เอ้ย set time จะ the อะไรนะ set time to night นะ
เป็นทางคุณนายครับผม
อันนี้ก็เอา the
เซอร์วิส
not page นะผมก็คือห้ามกด บัดกดเด้
มันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่รู้ มันห้ามกดอะ
อ่า ฟึบหน้า
ไปไหน
กลับมาอยู่ตรง นะครับ
มา TP ก็จบ
โอเค
ไม่ต้องแหละถึงแล้วแหละ
ไม่ แต่ตรงนี้มันง่าย
<laughs> โอเคแล้วครับผม ไป Save ตัวนี้ได้
อื้อหือ
ไป ให้ดี save start checkpoint 2 3 1
Checkpoint 2 3 1นะ
โอเค ไป let's go ติดเสา <laughs> let's go ติดเสานะฮะเอาเจอมันจะดืด ดืดดืด นะฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้อันนี้ก็ is possible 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 นะ <laughs> เมื่อกี้จะอ่านอะไรของเราเนี่ยนะฮะ ก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ แปลแบบง่ายๆ เป็นไปไม่ได้ หมายความ
Impossible
impossible ฮึส อ้าว no ทำไมเราเล่นอย่างนี้ no แป๊บนึงใจเย็น เอาวัด
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงที่ผมไม่ชอบที่สุด
เหรอ
มันผ่านมาได้ก็ดีใจไม่แปลก
แป๊บนึง บันไดครับ บันได ยากกว่าอันนั้นมั้ง ฮึซืดอือหืออึดซืดอ้าวอยู่ดีก็ผ่านแล้ว checkpoint แล้วครับผมโอเคไป let's go bye bye <laughs> checkpoint แล้วบอส
ลง checkpoint ครับลง checkpoint
เอาเจ้าเอาเจ้าเอ้ย checkpoint 2ครับผมไวมาก <laughs> ไวมากพอผ่านอันนึงนะฮะ โอเค
checkpoint 2ครับ
เฮ้ยไม่คิดจะเล่นเองหรอ <laughs> no ตกเลย ไปไป let's go let's go ผลักขึ้นผลักขึ้นไม่ได้เหรอ
เร็วฮะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมเอ้าเกือบจะ ฮึสได้แล้ว อึสได้แล้วฮึสได้แล้วโอเคบันไดอยู่นี่อึสโอ้โหอึสอะไรข้างหน้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะโอเค เฮ้ยอุ้ย สวิตช์ <laughs> สวิตช์ยังไม่ได้ no วัดก็สวิตช์ได้ปะตรงนั้นอะถึงแล้วกดสวิตช์เลยถึงเลย
ไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง
กดเลย กดเลยทำไมเราตกตรงนี้ทำไมน้องบอสขับไปนู่นเลย โอ้ my god นะฮะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ยากใช่ไหม
ฝีมือระดับนี้ผ่านมาได้นี่ถือว่าโคตรบุญ
ตก กดบุญ ให้ได้อยู่ เฮ้ย อึดซึดอึด อึดอึดอ่ะโทษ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  โทษ ไม่ต้องแหละ เมื่อกี้น่าจะพลาดเพราะตัวนี้สัก three block four นะที่ผมเคยพูดไว้ก็คือเป็นบล็อกที่ กะยากเหมือน4บล็อกนะฮะ นั่นไง เล่นใหม่ <laughs> จะไป3แล้ววัดมาเลยวัดลองเล่นดิ three block four อะลองกะดู กะยาก ยอมรับเลย อันนี้กะยาก ลอง three block four นะอันเนี้ย เฮ้ย น้องวัดผ่านว่ะ เล่นไงวะ ลืมละลืมวิธีเล่นละ
อยู่ริมอยู่ริมอยู่ริม
ลืมอ่ะ
กระโดดเข้ามุมอ่ะ
เฮ้ย เอางี้เหรอ
ครับผม <laughs> อย่างเงี้ยแหละครับ
อะไรมาดูแลง่ายขึ้นมาเลยนะ
อ่า
เฮ้ย นี่ไงบอสอันนี้บอสเกลียดที่สุดเจอแล้ว มาบอส ทำไม
อ้ายนิวเก่ง
Weather clear เสียงเหมือนมีฝนมั้งหรือพอบาดไปแน่ๆบอสนี้ยาก <laughs> สำหรับบอสอะยาก เงียบ <laughs> เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ <laughs> มาเร็ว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 อาจารย์ อาจารย์เฮ้ย มาให้ผ่านเลยก็ได้มาผ่านเลยผ่านเลย ไม่เอาเลย ผ่านเลยผ่านเลยไม่เอาผ่านเลยผ่านเลย ไปทีนั่นแหละ free diamond นะฮะ โอเค จะแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> อย่างนี้ได้เหรอ โอเคก็ มา set day เช้าสักที <laughs> โอเคก็บอสอ่ะปิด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 ดิปิดปิดอ่ะปิดปิดปิดดิ
ก็ถ้าจะปิดก็ชักปลั๊กออกครับผม
ชัก
<laughs>
โอเคก็
ไม่รู้
โอเคก็ see you ท่านครับผู้ใดประจาใดที่สุภาพขออภัยนาทีนี้ผมอ๋อแล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะก็ขอบคุณที่เราชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ติดตามกันด้วยนะฮะอันนี้อาจจะพูดแบบนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็ขอให้เข้าใจด้วยครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าผม3 2 1วู้ฮู้